สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ PaanRung ยืนอยู่ที่ข้างทุ่งศรีเมืองนะคะ วันนี้วันที่ 3 สิงหาคมนะคะ พวกเราจะไปดูต้นเทียนนะคะ ที่จะโชว์อยู่ใน สนามทุ่งศรีเมืองนะคะเพิ่งมาถึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นของ เทียนนะคะ ที่อยู่ตรงบ่อน้ำนะคะคลองนะคะ ค่ะ พวกเราก็เพิ่งมาถึงนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนก็ปล่อยๆนิดหน่อยนะคะ ก็ท้องฟ้าค่อนข้างครึ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะรถค่อนข้างติดนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงหน้า ตึกอุบลพลาซ่านะคะเพื่อนๆรถค่อนข้างติดพวกเรามาแท็กซี่กันนะคะ ที่บรรยากาศก็คือเมื่อวานนี้เขามีแห่เทียนกันนะคะ ก็ผ่านมาทางนี้นะคะ ผ่านมาทางนี้ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะที่ สำหรับนั่งชมนะคะ ยาวไปนู่นนะคะ ที่ขบวนเทียนแห่มาเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ พวกเราก็มาทำบันทึกภาพได้พอสมควรนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ขบวนแห่เทียนก็สิ้นสุดลงก็เหลือแต่นะคะ ต้นเทียนที่ไปตั้งอยู่ตามจุดต่างๆนะคะ ค่ะ พวกเราก็ จะเข้าไปนะคะ เข้าไปชมในทุ่งศรีเมืองว่า มีต้นเทียนที่โชว์อยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่มาอุบลราชธานีที่มาร่วมขบวนแห่เทียนพรรษานะคะ ปีพ.ศ. 2566 นะคะ ก็รู้สึกว่าคึกคักและยิ่งใหญ่มากๆค่ะคุณผู้ชม พวกเราก็มาจากมหาสารคามนะคะ ก็ สนุกมากค่ะ ค่ะ ที่มองไปก็ ยังไม่เห็นต้นเทียนนะคะ ไม่รู้เขาย้ายออกไปหรือยังอะค่ะ เห็นแต่แบบ ตรงต้นเทียนที่อยู่ตรงนั้นที่ถาวรนะคะ ที่มองเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นคลองนะคะ เพื่อนๆ เป็นคลองแล้วก็มีปลาด้วยนะคะ ไปดูปลาไปดูปลา ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นนะคะ จอดรถข้างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมูลนิธิ สุทัศนาราม วัดสุทัศนาราม ฝนก็ปล่อยๆนิดหน่อยนะคะ อากาศค่อนข้างดีค่ะคุณผู้ชม คือไม่แดดไม่อบอ้าวเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะมาเที่ยวอุบลราชธานีเทศกาลแห่เทียนพรรษานะคะ เราก็ทำวิดีโอหลายๆช็อตนะคะ ก็จะทยอยส่งออกไปให้ แฟนๆชมนะคะ คุณผู้ชม เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะคะ ครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานขบวนแห่เทียนพรรษา ที่เป็นต้นตำรับนะคะ ของการผลิตต้นเทียนอย่างสวยหรูนะคะ จากหลายๆหลายๆวัดนะคะที่ มีการแข่งขันการประกวดการแข่งขัน แล้วก็ มีน้องๆนะคะ ขบวนฟ้อนรำสวยๆนะคะงดงามมากนะคะ ทุกคนทำงานอย่างหนักเลยนะคะ ไม่หลับไม่นอนนะคะ รวมทั้งยูทูบเบอร์นะคะเพื่อนๆ ก็มีความอิ่มอกอิ่มใจนะคะ เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจนะคะ ที่ พวกเราชาวไทยนะคะ อีสานได้ รณรงค์ได้อะไรนั้นได้สืบทอดศิลปะวัฒนธรรม ขบวนการ ทางพระพุทธศาสนาเนาะ ให้อยู่ยังคงอยู่ ในพื้นแผ่นดินไทย ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ว่าอยู่ตรงไหนยังมีไหม เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน โทษนะคะไอเทียนเขาไม่อยู่แล้วเหรอคะ
อ๋อเขาเนี่ยฮะด้านข้างเนี่ยหรือเดินเดินตัดไปตรงนี้ก็ได้ครับ
อ๋อ เดินไปตรงนั้นใช่ไหมก็จะเห็นใช่ไหมโอเคขอบคุณนะคะ
ไป
มองเข้าไปไม่เห็นนึกว่าเขาเอาออกไปแล้ว
ไม่ฮะ
Over there.
เนี่ยเดินตัดไปออกไปตรงด้านนู้นเลย
Over there ค่ะครับ Walk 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 ค่ะ No, no, no. ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เขาบอกว่าอยู่ด้านนู้น He said walk across there, you see.
เนี่ยไม่มี nothing
โอเค ค่ะถ้าเอารถมอเตอร์ไซค์มาก็จอดตรงนี้ได้นะคะคุณผู้ชม จะเข้าไปในทุ่งศรีเมืองแล้วนะ นี่จะเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่มาเยือนทุ่งศรีเมืองก็รู้สึก มีความสุขมากนะคะ มาครั้งแรกก็ประทับใจแล้ว มาครั้งที่สองยิ่งประทับใจไปอีก คือถ้าเราแบบ ไปที่ใดมานะคะ มีโอกาสได้มาครั้งที่สองถือว่าโชคดีมาก ตามที่มองเห็นขณะนี้นะคะ ก็ ไม่ค่อยผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ ตอนนี้นะคะ จุดนี้ที่เรากำลังเดินเข้ามานะคะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยต้นเทียนนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเข้าไปดูสิ ว่ารูปปั้นของใครเนาะ อ๋อ พระปทุมวราราชสุริยวงศ์ค่ะ เจ้าคำผงนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ก็ค่ะกราบสักการะนะคะคุณผู้ชม ลูกมาเยือนมาเที่ยว ขอพระคุ้มครองเจ้าค่ะ สาธุ ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็จะเดินต่อไปอีกนะคะ ค่ะก็ <laughs> ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมค่ะ เราก็จะไปเนี่ยจะไปต้นเทียนตอนเนี้ย ไปถ่ายต้นเทียนตอนเนี้ย คุณผู้ชมเอาอย่างนี้ดีกว่า เราจบวิดีโอนี้ไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราถ่ายต้นเทียนนี้คนละวิดีโอเนาะขอบคุณนะคะ